สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะคะ หรือว่ารุ่นอื่นก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ซึ่งใบนี้เนี่ยคือดูเป็นแบบ full option งานยกซุ้มเอยครบนะคะ แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยหนักไม่ถึง สิบ กรัมนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นงานเบาใช้ได้สบายๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากยกซุ้มด้านบนนะคะ การแกะลายต่างๆก็สวยนะคะ แล้วก็สภาพก็ดีด้วยนะคะ ใบนี้นี่เป็นซื้อเป็นมือสองก็จะประหยัดค่าแรงค่าซีไปได้เยอะเลยนะคะ แล้วใบนี้เนี่ยก็เลี่ยมกันน้ำได้หรือว่าท่านไหนเนี่ยอยากจะเป็นรองยางขึ้นหน้าพลาสติกก็ได้เช่นกันนะคะ ก็นอกจากจะใส่เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดเนี่ยก็จะใส่รุ่นอื่นก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ด้านข้างนะคะก็ปิดสนิทดีนะคะ แล้วก็แกะลายต่างๆ ครบยาวๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ใกล้ปีใหม่แล้วหรือคลิปนี้อาจจะลงหลังปีใหม่ก็ได้นะคะ ต้องอ่าสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะคะ นี่อ่าทำไมเราไปเรื่อยนะคะ ย้อนไปปีใหม่เฉยเลยนะคะ มารีวิวตลับต่อนะคะ ก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ปิดสนิทเช่นกันค่ะ สวยงามนะคะ บานพับด้านล่างก็สภาพดีอยู่นะคะ ใช้งานต่อได้ยาวๆเลยนะคะ ใบนี้ แล้วก็ด้านบนนะคะ ห่วงของเขานั้นก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะคะ ก็ด้วยความที่น้ำหนักของตลับเนี่ยไม่ได้หนักมากนะคะ ห่วงเขาก็อาจจะไม่ได้เรียกว่าหนาหนาๆอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าก็เต็มรูอย่างนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็แกะลายทั่วไปแบบนี้ ชืบท่านไหนแบบไม่ได้ซีเรียสว่าอยากได้ทองเน้นๆทองหนักๆนะคะ ใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์นะคะ ก็ไม่หนักจนเกินไป เผื่อจะเลี่ยมใช้ห้อยบูชานะคะ เผื่อมีหลายองค์ ห้อยหลายองค์อย่างนี้ ใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบก็จะได้เบาๆลงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเบาลง น้ำหนักก็จะเบาลง ใช่ เพราะบางท่านนะคะ แบบเอ่อห้อยหลายองค์ใช่ไหมคะ พอห้อยหลายองค์ปุ๊บ เราทุกองค์ใส่ตลับอย่างเงี้ย บางท่านอาจจะคิด เอ้ย หนักอะไรอย่างงี้ หนักคอไม่สบายคออะไรอย่างงี้ ก็อ่าตัวเลือกตลับน้ำหนักน้อยหน่อยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเปิดชมด้านในดีกว่า ชื่อบานพับต่างๆใช้งานได้ตามปกตินะคะ เดี๋ยวคินวัดขนาดด้านในนะคะ ก็ความกว้างตรงด้านกว้างสุดของด้านในนะคะ ชื่อ สองจุดห้าห้า เซนนะคะ แล้วก็ความกว้างตรงด้านบนนี้อยู่ที่ สองจุดสี่ห้า เซนนะคะ แล้วก็ความสูงของตลับด้านในนะคะ อยู่ที่ สามจุดเจ็ด เซนนะคะ แล้วก็ปิด นี่ปิดสนิทดีนะคะ สภาพดีเลยใบนี้ use very like new นะคะ ก็ ประหยัดค่าแรงค่าซีด้วยนะคะ แล้วก็ขนาดความกว้างตรงหน้าจอนะคะ ตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ อยู่ที่ สองจุดหนึ่งห้า เซนนะคะ แล้วด้านบนตรงนี้อยู่ที่ สอง เซนนะคะ แล้วก็ความสูงของหน้าจอนะคะ อยู่ที่ สามจุดศูนย์ห้า เซนนั่นเองนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าใบนี้เนี่ยน้ำหนักเนี่ยไม่ถึง สิบ กรัมนะคะ หนักอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งหนึ่ง กรัมนะคะ ก็สบายๆเลยนะคะ ก็ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยค่ะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหน หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ สอบถามได้ทาง ไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า ค่ะ ก็ร้านเรานะคะอยู่ชั้น สาม ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะ ปีใหม่นี้นะคะ ก็เปิดทำการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดเลย เผื่อด้านไหนนะคะ อยากแวะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำนะคะ หรือว่ามาลองตลับก็ได้เช่นกันนะคะ ก็วันนี้นะคะคินิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินิติ TK ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อ